อย่าไปซื้อรถรุ่นนี้ปัญหามันเยอะ อย่าไปซื้อรถรุ่นนี้ เกียร์มันชอบพังนะอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อนะปัญหามากมายครับ เวลาเขาจะไปซื้อรถนะขับเป็นรถ MG นะหมู่เขาจะมักบอกเลยว่า อย่าไปซื้อรถรุ่นนี้นะเดี๋ยวเกียร์ก็พังนะปัญหาหลายซ่อมจุกจิก เวลาซ่อมก็ มึงเข้าศูนย์อย่างเดียวนะช่างทั่วไปซ่อมไม่ได้ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวนะ FC เชื่อว่าหลายคนนะรวมทั้งไอ้นะจะเจอปัญหานี้เลยว่าที่เจอคำถามนี่นะเวลาเขาจะไปซื้อรถรุ่นนี้เขาจะต้องเจอหมู่เขาบอกว่าอย่าไปซื้อรถรุ่นนี้ครับพี่น้องนะผู้ใดจะซื้อรถรุ่นนี้ต้องศึกษาให้ดีนะว่าปัญหาและข้อเสียของมันมีอะไรบ้างเมื่อนี้ไอ้เสมจะมาเล่าให้ฟังนะไปนะ ตัวนี้เป็น MG3 รถปี 2021 ครับนะบางคนเบิ่งข่าวใน Facebook YouTube หรือ TikTok นะหรือว่ารับชมคลิปต่างๆนะก็จะเห็นว่าปัญหารถรุ่นนี้เกียร์พังบ่อยนะขึ้นโน่นบ่ค่อยไหวนะ <laughs> แม่นบ่มันแม่นบ่อันนี้ไอ้ก็ไม่ได้นั่นนะไอ้เสพข่าวไว้เหมือนกันขึ้นโน่นบ่ค่อยไหวบ้าง นะเหมาะสำหรับใช้ในเมืองขึ้นเขามึงอย่าซื้อนะรุ่นนี้นะแล้วเกียร์ก็ชอบพังเกียร์ชอบกระตุกบ้างนะคุณผู้ใดจะซื้อก็ควรที่จะศึกษาข้อเสียของรถให้ดีซะก่อนนะว่ารถรุ่นนี้มันน่าใช้ไหมนะแล้วรถมันไม่ดีเสียมาขายทำไมนะก็มีทุกแบรนด์ครับนะเพราะว่า รุ่นนี้เป็นแบรนด์ร่องนะดีไม่ดีไม่รู้หรอกนะมันต้องใช้เองนะฟังแต่เพื่อนแม่งก็ไม่ได้ซื้อพอดีแหละเพื่อนบอกคนนั้นบอกคนนี้บอกสุดท้ายแม่งไม่ซื้อนะสุดท้ายต้องถามตัวเราเองว่า สุดท้ายแล้วมึงใช้รถหรือว่าเพื่อนมึงใช้รถนะใช่ไหมFC จะเจอปัญหานี่แหละนะมื้อนี้ไอเสียนจะพามาเบิ่งรีวิว MG3 รถปี 2021 ไมล์ 20,000 โล ตัวนี้เป็นตัวท็อปก็คือเป็นตัวไหนตัว X เนาะนะออกไม้ป้ายแดง 590,000 กว่าบาทนะมื้อนี้เป็นมือสองครับนะราคาขายอยู่ 400,000 ได้นิดก็ประหยัดเงินในกระเป๋าไปถึงเกือบ 200,000 นะรถปีเดียว ราคาหายไป 200,000 นะรถมีปัญหาตามที่ไอเสียมรีวิวไหม เดี๋ยวพามาดูกันนะไปครับออกรถ0 บาท งวดผ่อนปีแรก 4,900 นะสีเหลืองนะตัวนี้เป็นตัว X ตัวท็อปสุดสีพิเศษ หลังคาซันรูฟครับ ออปชั่นมันจัดเต็มไม่แล้วรุ่นนี้ นะรุ่นนี้ออปชั่นเขาจัดมาเต็ม แต่ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับของตลาด นะผู้ใดซื้อรถรุ่นนี้นะคันออกไม่ป้ายแดงนี่ขาดทุนตายหาครับพี่น้องนะขาดทุนตายหาคืออย่างครับนะคือออกมานี่อย่างคันนี้ออกใหม่ป้ายแดง 580,000 590,000รวมนั้นที่นี่600,000แต่มือสองนะ ไอ้เสียมขายแค่400,000เอาเลยหายไปตั้ง200,000นะครับแล้วรถแค่ปีเดียววิ่งแค่20,000 โล นะ20,000 โลหายไปเท่าไหร่ บวกลบคูณหารตกเท่าไหร่
ฮะ
200,000ตก
200,000
ไม่20,000โลหายไป200,000 ปัดไอ้โจ้
อ่า ปีละแสนไอ้ไม่20,000กับรถไป200,000
ไม่20,000โลเกียร์ออโต้นะหลังคาสรุปครับพี่น้องเปิดยังไงเสียยะกูยังเล่นไม่ค่อยเป็นไอ้
นั่นละ
รถไอ้ยุโรปนี่
พี่ กดโอเคครับ
แม่
กดไม่ต้องกดข้างครับกดเทือเดียว
อ๋อทีเดียวมาโอ้มันจะพังของเขาแล้วเนาะ
แลนแมนครับ
นะ
กดกลับกับฟัง
อ๋อ นี่แหละต้องบอกก่อนว่าออปชั่นมันมาหลาย
ออปชั่นหลาย
อ้ายเป็นคนบ้านนอกอ้าย <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็นครับพี่น้องนะบางคนพบปัญหามากมายครับอ้ายก็คืออันเบิ้งในไอ้โอ้มงเปิดมงพูนห้าขวบมึงเลยมงเปิดไอ้ฝาโปงอยู่มงพุ่นนะบางคนเบิ้งใน Facebook YouTube หรือ TikTok นะก็จะเห็นปัญหามันมากมายก่ายกองแล้วแต่ผลจะซื้อครับพี่น้องนะแต่ว่าผู้ใดจะซื้อรถรุ่นนี้ไอ้เสียมอยากจะให้ศึกษาให้ดีแล้วก็อยากจะให้แบบให้รู้ปัญหาของมันว่าข้อเสียของมันคืออย่างนะแล้วค่อยมาตัดสินใจครับนะบ่แม่นว่าโอ้โหรถแล้วข้อเสียแม่งเยอะขนาดนี้เอามาขายทำไมวะเดี๋ยวเขามาถามอีก FC นะข้อเสียของมันก็คือปัญหามันจะมีจุกจิกเราต้องดูแลมันค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเป็นมือสองไงมือสองราคามันหายไป200,000ไงกับเลขไมล์แค่20,000โลก็ลองเปรียบเทียบกับรถไม้ป้ายแดงมึงครับพี่น้องกับรถไม้รถแค่ปีเดียว นะราคาหายไป200,000ทำเป็นมือสองราคาล่วงมาขนาดนี้แล้วผ่อนปีแรกแค่ 4,900 ดาวแค่0 บาท เป็นไง ไม้20,000โลครับพี่น้องโอ้โห เป็นไงปัญหาเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะต้องเอาไปใช้เอง นะ แต่นี่เพื่อนเล่ามาเนี่ยเพื่อนเล่าอย่างเลยว่าเกียร์พังโอ้โหยกบ่อยยิบหายเลยแล้วถามว่าเอ้ยมึงขับรถรุ่นนี้ไหมไม่อะไม่
แล้วมึงรู้ได้ไง
ฟังเข้ามาเหมือนกันฟังเข้ามา ฟังเข้ามา เดี๋ยวลืมเปิดฝั่งนี้ ก็เลยบอก FC ว่าจะซื้อรถรุ่นนี้ศึกษาให้ดี ศึกษาให้ดี รู้ให้ดี นะศึกษาข้อดีข้อเสียของมันให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ถ้าเรามั่นใจว่าเราดูแลรถได้ระดับหนึ่งแล้วก็ไม่กังวล
ตัวใหม่นะอันนี้ดูดิหัวน็อตไม่ถอดสักตัวนะ รถหัวน็อตไม่ถอดสักตัวนะ เดี๋ยว FC ก็มาคอมเมนต์อีกอ้าวแล้วรถคันนี้มันมีปัญหาเรื่องเกียร์ไหมลองขับแล้วไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์รถปีเดียวราคาหายไป200,000ก็ลองเปรียบเทียบกันดู ว่าคุ้มไหม กล้าเสี่ยงไหมกับรถคันนี้นะรถคันนี้น็อตไม่ขยับสักตัวรถป้ายแดงมือเดียวสีไม่เคยเคลียร์ไอ้เสียรับประกันให้ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ นะสบายใจได้พี่น้องก็ลองเปรียบเทียบกันเบิ้งอย่าไปฟังแต่ว่าเอ้ยมันไม่ดีเฮ้ยปัญหามันเยอะเฮ้ยรถรุ่นนี้เป็นแบรนด์รองมึงออกไปนะ ซื้อต่างจังหวัดไม่มีซ่อมมึงเข้าเมืองอย่างเดียวแล้วก็เข้าที่ศูนย์อย่างเดียว นะเข้าศูนย์อย่างเดียวเข้าศูนย์บริการซ่อมอารมณ์อะไรอุ้ยแพงสั่งรอ2 เดือนอะไร <laughs> โอ้โหพูดจะน่ากลัวนะเพื่อนก็ชอบพูดให้เรากลัวนะเวลาเราฟังเสียบข่าวอะไรมาก็ประมาณนั้นครับพี่น้องนะเขาก็ใส่จักรยานในการรับชม
อ่า
โมเมนต์ว่าวิจารณญาณ
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวไปขับจักรยานแล้วก็มารับชมโหยเสียมอีกไอ้คอยนั่งจักรยานแล้วค่อยเบิ่งเจ้าเด้อ คอยนอนเบิ่งบ่ได้
พระเจ้าบอกให้ใส่จักรยาน
พี่น้องขำๆนะสาระเขามีอยู่เล่นหัวน้ำอยากให้พี่น้องมีอารมณ์ขัน นะอ้าวนะ MG3 2021 ไม้ 20,000 โลรถปีเดียวนะออกไม้ป้ายแดงเกือบ 600,000 ไอ้เสียมขายแค่400,000 นิดๆ41 42 ประมาณนั้นนะออกใหม่ป้ายแดง589นะตัวท็อปก็คือตัว X หลังคาสลูปนะออกรถ0 บาทครับนี่จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงทุกอาชีพจบ0 บาทครับ นะปีแรกงวดผ่อน 4,900 หลังจากนั้นงวด 6,900 ตลอดสัญญานะรถปีเดียวราคาล่วงไป 200,000 นะซื้อไหมนะอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อแต่งั้นอย่าไปซื้ออย่างนี้นะเดี๋ยวเกียร์มันก็พังนะอะไรไม่มีเข้าศูนย์อย่างเดียวแบรนด์รองเขาไม่ขับกันหรอกรุ่นนี้นะ คอมเมนต์เข้ามานะก็ฟังเพื่อนก็ไม่ได้ขับนะ <laughs> ประมาณนั้นใช่ไหมแล้วถามว่าเพื่อนมึงใช้รถรุ่นนี้ไหม ไม่
ไม่ แล้วเราเพื่อนจ่ายค่างวดให้ไหม
แล้วเพื่อนมึงจ่ายค่างวดช่วยมึงผ่อนไหมก็ไม่ <laughs> ทำอะไรศึกษาด้วยตัวเองตัดสินใจด้วยตัวเองนะพี่น้องรับชมไอ้ใช้จักรยานในการรับชมนะโอเค FC ได้ความรู้คอมเมนต์เข้ามานะผู้ใดที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยผู้ใดด่าไอ้ก็ไม่โกรธนะบางทีการที่เรามาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์เนี่ย แสดงความคิดเห็น บักลังบักด่ากูได้กูขึ้นแฮชแท็กแล้วก็ลงคลิปไปพร้อม <laughs> ถ้าเขาด่าแล้วเขาพูดถูกอ่ะนะเราควรที่จะสนับสนุนถ้าเขาด่าเขาติเตือนแล้วเขาพูดในข้อมูลความจริงนะไอ้ไม่เคยลบคอมเมนต์ลูกค้าไอ้อยากสนับสนุนแล้ว นะกูยิ่งดีกูจะใส่แฮชแท็กของมึงแล้วกูจะเอาขึ้นช่องหน้าช่องให้อีกนะเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กับในช่องของพี่เสมได้เลยนะช่องพี่เสมเปิดเสรีครับมาเลยนะใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้เต็มที่เอาแค่นี้ละมั้งนะจากอาทิตย์ละเสีย
ครึ่งชั่วโมง
โอ้ เกินไปนะฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวปีแรกผ่อน 4,900 หลังนั้นงวด 6,900 ราคาหายไป 200,000 เอาไปให้กินกับพี่น้องวัยรุ่นเก่า